มาผมกลับมาพบกับ The Callisto Protocol อีกครั้งนะครับ ก็ มา เมื่อวาน Energy น้อยๆหน่อย แต่วันนี้น่าจะลุยได้สักครึ่งชั่วโมงนะ ปะไม่รู้ว่าผมถึงตรงไหนแล้วนะ บรรยากาศก็ น่ากลัวเหมือนเดิมครับ ภาพแบบสวยนะ มงหมอกๆอะไรเงี้ย ไปในทางนี้ไม่ได้ครับ ทางนี้ได้อยู่ คือแบบมันต้องกดชิปค้างไว้เลยวะ อะไรอะ แปลพลังงาน คือภาพสวยมากนะมา คุกนะ แต่มันเป็นคุกที่200 ปีที่แบบ จัดเลยนะ วันผมพาดูขี้ไปแล้วไปไม่ดู เดี๋ยวเอาอะไรได้บ้างวะเมื่อกี้ ชีวิต ต้องมาสำรวจครับ คุกนี้ปิดห้องนี้ปิด คงไม่มีอะไรแหละมา ไปเลยครับ เปิดมาจะเอ๋เปล่า เฮ้ย นั่นหวยเอ้ย ปวดตีน ปวดตีนจริงนะครับ กู ลางผู้พง ผู้พงมึงหยอกกูหยอกกู ตีมันก็ไม่ได้นะครับ ไปต่อครับเราจะไปกันเลย เราอย่างนี้ออกจากคุก ไป มีเสียงนะ มีเสียงพวก วิปริตพวกกลายพันธุ์ครับ เรียกกลายพันธุ์ได้ไหมเนี่ยคงเรียกได้แหละ เป็นเหมือนลากเหมือนที่แพร่เชื้อ ของความ เหนื่อยฉัน
Oh shit, bro. One of my mates. I known him forever. He was this thing. He attacked me.
You hurt?
No, but I had to kill him. Kill it. What the fuck is going on?
กูก็ไม่รู้หรอกเกิดคือพี่แอเรียส คุยมานะเมื่อกี้ เกิดเรื่อง ป้าอะไรเข้ามาตรงนี้นะ คุม ไอ้สัตว์กูไม่น่ากระทืบมึงเลยก็ตีน เกมนี้แม่งหยอกกูเก่งจริง มีอะไรให้เปิดไหม มีอะไรจ้าเอกไหมเนี่ย นี่ได้อะไรมา เข็มฉีดยา เสียงอะไรวะ เสียงมันลงลิฟต์เหรอ ผมไม่รู้นะไอ้นี่มันผ่านได้ยังไงนะ แต่แบบมันลูดเอาลูดเอาผ่านเอาผ่านเอานะ
Elias, found the elevator, heading up now.
เอคอบ เอเลียสเอเลียส
Good. Now this detour might actually work for us. Look, there's a weapons lockup just past the infirmary.
Good place to gear up.
You'll need to watch out though. Security units are back online.
ไปทำงานยังล่ะยังทำการอยู่เหรอ งานอยู่ เนี่ย คืออะไรได้บ้าง ดูก่อน
Oh God, no! Move! No, no, we're not infected!
Lethal force has been authorized.
7K แม่งเอ้ยอย่างโหด
Area secured. Moving to medical sector.
คือหุ่นแม่งอย่างโหด ฆ่าแบบฆ่าเลยเหรอ โอ้โหแล้วกูจะไปทางไหนได้ครับ ทางนี้ผมว่ามันตันแน่นอน ไปไม่ได้แน่นอน ต้องขึ้นทางเนี้ย ขึ้นไม่ได้ด้วย ไปไม่ได้ แล้วกูจะไปทางไหนอะ บอกนะให้กูแก้ปัญหา นะ ใจเย็นนะทุกคน ก็ใหม่ นี่ดิ
Weapon systems online.
Elias, they can't track us?
Prison systems are breaking down like that elevator back there. Just stay out of their line of sight and you should be able to sneak by.
ให้ย่องผ่านไปนะ โอเค ย่องก็ย่องวะ อ๋อ
Threat condition elevated.
สุดท้ายก็ต้องได้ไปอยู่ดี
No movement detected. All systems nominal.
ห่างจากสายตา แล้วถ้ากูตีกับมึงมันเป็นยังไงวะ
Inmate, stand down.
<laughs> โอ้โห
Unit immobilized. Have a united day.
<laughs> โอเค รู้เรื่องครับ ถ้าเราไปบวกกับมันเนี่ย คือยังไงก็แพ้นะ ใช่ปะล่ะ
Threat condition elevated.
Why is they can't track us?
Prison systems are breaking down like that elevator back there. Just stay out of their line of sight and you should be able to sneak by.
โอเค ไม่บวกแล้ว ไม่บวกแล้ว เกมก็พูดง่ายๆคือเราไม่น่าจะสู้หุ่นหรอก คือเราต้องสตีลเอา
Black Iron Security Unit active.
I can't let them see me.
เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวแล้วกูต้องไปทางไหนอะ นั่นเหรอ โอเค ไม่รู้ ไอ้เหี้ยนี่ล็อก แล้วมันเปิดทำไมอะ โอ้อย่างเหี้ย โอ้ล็อก แล้วห้องเขียวๆนั้นเปิดหรือเปล่าน่ะ ไม่ได้ ถ้ามาหมอบปั๊บ เจอ ไอ้สัตว์
Combat mode enabled.
โอ้โห กูน่าว่าจะต้องหลายเทคอะ ต้องไปทางนู้นครับ นู่นเลย ต้องหลบด้านหลังมานะ ได้อยู่ เอาไงพี่จ่า หลบทางไหนได้ นี่มันไม่หลบเลยอะ คือกูตัดสินใจวิ่งไปล่ะ
Black Iron Security Unit active.
โอ้โห ยิงปืน ไอสัตว์เอ้ย เอาเรื่องวะหุ่นยนต์แม่งเอาเรื่องวะ หุ่นเอาเรื่องจริงครับ เราจะทำอีท่าไหนนะ นู้นทางนู้นนะอ๋อมันไม่ยอมให้ผ่านครับ ไม่ยอมให้ผ่านเพราะเราคือไม่ใช่ทางนี้นะ แต่ก็เสือกเข้ามาไม่ได้เช่นกันทางเนี้ย เข้ามาแล้วไม่ได้อะไร นี่เราปีนจากตรงนี้มา ไปตรงนู้นที่เปิด ตรงนี้ ได้หรอ ปีนไม่ได้ครับ มาจากด้านไหน นี่เข้าไม่ได้ มันต้องทำจังหวะไหนจังหวะหนึ่ง แล้วหลบเอา
Inmate, stand down.
ต้องทำอีท่าไหนเนี่ย
Weapon systems active.
วิ่งก็ไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ ไปไม่ได้ ไปได้อยู่ไปได้อยู่ เปิดประตูนี่หว่า
Just stay low. No movement detected.
เออก้มก็ก้ม นี่ก็ไปไม่ได้ครับ อะไรวะน่ะ ถ้าก้มไว้น่าจะรอดนะ หนีดิกล่องอะไรอะ โดนเราอย่าไปแล้วนะ โอ้มีดพี่อลิสนี่ใช้ได้แบบเฮ้ย แมงควย ไม่มี โอ้โห อันนี้อะไรครับเนี่ย มันจับนักโทษมาทดลองแน่เลยครับ เนื้อเรื่องอะนะ ผมไม่รู้เนื้อเรื่องเป็นไง น่าจะจับ นักโทษมาทดลองแต่โคตรโหดเลย นี่ไปไหนได้บ้าง ไปไหนไม่ได้เลยนะ ไม่ได้กูไม่ไปแม่งละ ไม่ได้ค่อยไปครับ ภาพตอนนี้เหมือนเดินอยู่เขาวงกต ไปไหนไม่ได้เลย นู่นแหละ ประตูนู้นน่าจะโอเค ตรงนี้ผ่านไปยังวะ ไม่ใช่ นี่เป็นห้องทดลอง โอเค เดินไปสุดทางนั้น เจออะไรปะล็อก แจ่ม มีดบอกแอเรียนนี่แจ่มจริง ไม่เครดิต ไปพลังชีวิต พลังชีวิตเราเต็มแล้วนะ เดี๋ยวนะผมงงๆเว้ย มาทางไหนเนี่ย มาทางนั้น เรากำลังไปทางนี้ ก็ไปทางนี้ แล้วก็ หมดละ ห้องโสด ห้องโสดที่มีแต่คนโสดทุย มีล็อก เปิดได้ไหม มีล็อกจริงจัง ไม่ลงไม่ได้ ร้านโปรแกรมทำอะไรได้ปะไม่ได้ นี่อะไร เปิดเอาให้หมดครับ ผมเปิดเอาให้หมดนี่คือไม่ใช่เลยนะ เผื่อเจอปืนนะ ห้องน้ำว่ะทุกคนห้องน้ำมา300 ปี ต่อจากนี้ อาบน้ำหน่อย หายหัวร้อน ก็ใหญ่อยู่นะ ห้องน้ำอ่ะแต่น้ำแม่งน้อยไปหน่อยนะ อาบไม่สะใจ โอ้ส้วม โอ้โหเยี่ยอย่างร้อน มีไฟด้วยนะ ออกทางไหนเนี่ย กดแผนที่ดูไม่เป็นซะด้วยสิ โอ้โห เกิดการฆ่ากันทั้งหมดเลยเหรอ ตันเฮ้ย ไม่ต้อง กูไม่กลัว เดี๋ยว ตบ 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 สามคอมโบ สามคอมโบ แม่งเก่งจังนัก มองไหล โอ้ยถ้าคนจิต นั่น ขึ้นมาจากท่อ มาเลยมาเลยมา กูต่อให้มึงตีก่อน ไอ้ห่านี่จ้องแม่งจะแตกกูอย่างเดียวเลย เหลือแขนเดียวตีไม่สู้หรอก เหลือแขนเดียวตีกูไม่สู้หรอก เหลือแขนเดียวเหลือแขนเดียวตีไม่สู้หรอก ผมอยากได้พลังชีวิตว่ะ กระทืบบอกนี่ต่อนะ ได้แต่เครดิตนะได้แต่เวลนะ เอ้ยมาอีกแล้ว โดนตี ไม่ไหวแล้วต้องฉีดยา นี่แหละ แอม สดชื่น เว้ยเสือกนี่เสือกเป็นพลังชีวิตแล้วกูเสือกให้กูต้องฉีดยา เหี้ยจริงเลย ว่ากูเปลืองของ เฮ้ยเราออกมาเหรอ เดี๋ยวเราน่าจะออกมา เพื่อน เข้าไปเมื่อกี้คือ ไม่ได้อะไรนะครับ
Personal log, Dr. Caitlin Mahler. Arrived at Black Iron today. Met Cole for the first time. He's authorized me to restart the program. It won't be easy, but I trust in my team. They, as I, understand the promise here, the opportunity that lies ahead.
อะไรวะคุยด็อกเตอร์ โครงการนี้มัน มาข้างหน้าแล้วเหรอ เปิดตรงนี้ไม่ได้กลับทางนี้ไม่ได้ไปทางไหนนะ ก็ไม่ได้มา ก็ไม่รู้จะมาทำไม เฮ้ย
Lethal force authorized. Lethal force authorized.
เจ๊หุ่นยนต์มันขวางทางเหรอ นั่นไงผมก็นึกว่าอะไร พวกไส้แตกเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากการกลายพันธุ์หรอก เกิดจากหุ่นยนต์นี่แหละที่ฆ่า เหมือนเราจะผ่านไม่ได้ด้วยนะ ตามไหม ไม่ตามโปเชะคือผ่านไม่ได้ ผ่านไม่ได้แล้วจะผ่านทางไหน ผ่านทางนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ให้ทำอะไร ก็ไปไม่ได้ครับ งั้นต้องไปทางนี้ นี่ก็ ตรงที่วิจัยนี่เหรอ
This might be useful.
ดูที่ไฟฟ้า เสือกล็อกซะงั้นโอเคมีเรื่องให้ทำแล้วแหละ นี่ไง เข้ามาเลย ต้องจะแดกกูนี่หว่า มาเลยซิกแซกซิกแซก ซิกแซกซิกแซก เหลือแขนเดียวตีไม่สู้หรอกเว้ย เหลือแขนเดียว ตีไม่สู้หรอกเว้ยตีไม่สู้หรอก นี่อะไรไหม คือตัวเฮี้ยนี่โหดมากเลยนะพวกกลายพันธุ์เนี่ย ขนาดโดนไฟครอบแล้วมันยังไม่ตายเลยนะ ไอ้นิดมึง รอก่อนแล้วกันนะบอกเลย แล้วนี่อะไรเนี่ยล็อกดาวน์ เซฟไปเราแล้วโอ้ย
Change.
กูตกใจหมด เฮีย
Do not fear it, for it is only through change that we grow, that we become the best version of ourselves. Change can be hard, but it is necessary.
พูดอะไรการเปลี่ยนแปลงที่จะทำยากลำบาก คือออกมาพูดคือมันไม่ได้มีอะไรกับเราเลยนี่เหรอ นี่เหรอไม่ใช่พัสดีนะ กระทืบหมดอ่ะกูไม่รู้ลูกเต้าเราใคร มาแล้ว บอกนะโผล่ข้างหลังไอ้หุ่นยนต์ อ๋อ ครับ อ๋อ
Jacob, it's getting worse out here. Where are you?
Made it through the infirmary. Still looking for that weapons lockup.
Okay, you're getting close. Just keep moving.
เออ ไปหรอก เอ็ดมันไม่รู้มันโดนอะไรนะครับไม่รู้มันอยู่ห้องไหนนะ โอ้โหเสียง เพื่อนเรารอต้อนรับเยอะ กูรีบออกไปเลยดีกว่า เอาไปตีมึงเนี่ย กี่ตัว เข้ามาเลยเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนหลบหลบตีตี เฮ้ยเฮ้ยมึงหนีกูเลยเหรอ เฮ้ย ผมว่าเรารีบหนีดีกว่าปะ อย่างโคตรโยเยียเลยอะ เราตีมันหนีเลยนะ เรามาโผล่ห้องเดิม
Yeah, that might be something.
Jacob, you find anything?
The lockup had already been raided. All that's left is this baton.
Stun baton, yeah. Those things do pack a punch, though, and we are gonna need it.
เยี่ยม ได้วุฒิใหม่เรา
Listen, you're almost to the watchtower.
แจ่ม เว้ย
I had to sneak through, but it's empty now, so you should be good. I'll meet you on the other side.
Yeah, see you there.
คุยกันทางไหนวะ คือไอ้พวกมนุษย์กลายพันธุ์มันเหมือนมันไม่ได้มากินด้วยนะ มันเหมือนมา ไม่ได้กินอะ แต่ถ้ามันกินมันก็คงกิน ไม่กินตัววะ เหมือนตีเอามันมากกว่า พี่มีอะไรอีกปะ เสียงเยอะมากเลยนะพวกกลายพันธุ์ โอเค ห้องนี้น่าจะทำการเปิดแล้วนะ ต่อไปเราก็คงออกไปเจอตีศัตรูนะ ก็เดี๋ยวผมขอจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ รู้สึกว่ามันน่าจะอีกยาวเลยแหละ กว่าจะ ไปถึงไหนต่อไหนนะ โอ้เรื่องวันนี้ก็ได้คืบคลานไปเยอะอยู่เหมือนกัน ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมนะ กับซีรีส์ใหม่นี้นะ The callisto protocol เอา เรานี่ก็ได้อาวุธใหม่แล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันที่ Ep.3 ครับผม วันนี้ขอลา สวัสดีครับ